อย่างเป็นทางการนะฮะตั๊กแตนคนโคราชขออนุญาตฟังเพลงโคราชจากช่วง พี่ คนโตบ้านนอกฟ้ามันร้องตึมตึมคำว่ารักที่พี่ให้ยิ้มกลัวพี่จะลืมมาลาไกล ลาไกล ไปเมืองก็นานได้ไปเลยสาวบ้านในดูนี่ดูพี่เปลี่ยนไปหรือมีแฟนใหม่ก็คง รักเลยนะรักแท้หรือว่าแค่คำตกหลุมรักหัวสักคำเพราะใจพี่แหงแรงลม แรงลม ขอดอกรักได้ไปทำมาแท้อยู่แถวไหนโทรไปหาก็ไม่รับสายแล้ววันละปล่อยให้น้องงง อันน้องงงและโทรมาหน่อยไม่ได้นี่ไม่มีแม้แต่ข้อความ ข้อความคำที่บอกว่ารักที่เคยให้ฝากคิดถึงกัน คิดถึงกัน คิดฝันฝากไว้ยังไงพี่ไม่มาสานต่อโทรศัพท์ยังเปิดเครื่องรอใจก็จะรอทุกวัน ทุกวัน งานของยุ่งนี่หรือพี่ไม่มีเวลาว่างฝากรักไว้อีกหลายทางไม่รู้เท่าไรให้คอยนาน คอยนานและคิวเท่าไรให้คอยนาน ที่รักกันหรือที่หลอกแค่ไม่หลอกและหลอกให้ฝัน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  ความรักก็บอกไม่ว่ากันนะที่ได้เลิกกันให้เสียเวลาเสียเวลา ข้อความสุดท้ายวันนี้ถ้าพี่ไม่มา ไม่โทรหาเป็นอันเลิกกันใช่ไหม คำว่าแฟนหากยกให้คนอื่นไป บอกหัวใจว่าให้ลองเท เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จึงฝันฝากไว้ยังไงพี่ไม่มาสานต่อโทรศัพท์ยังเปิดเครื่องรอใจก็จะรอทุกวัน ทุกวัน งานของยุ่งนี่หรือพี่ไม่มีเวลาว่างฝากรักไว้อีกหลายทางไม่รู้เท่าไรให้คอยนาน คอยนานและคิวเท่าไรให้คอยนานขอบคุณนะคะ ที่รักกันหรือที่หลอกแค่ไม่หลอกก็หลอกให้ฝัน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  ฝัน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 ขอบคุณค่ะ หมดรักลงคอไม่ว่ากันนะที่ได้เลิกฟันให้เสียเวลาเสียเวลา อ้าว ข้อความสุดท้ายวันนี้ถ้าพี่ไม่มา ไม่โทรหาวันนั้นเลิกกันใช่ไหม คำว่าแฟนเธอก็คือคนอื่นไป บอกหัวใจว่าให้ลองเช็ค ดู เฮียเฮีย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆรอยยิ้มแล้วก็ทุกๆเสียงปรบมือนะคะที่มอบให้กับตั๊กแตนชลดานะคะก่อนอื่นนะคะตั๊กแตนชลดาก็ต้องขอกราบสวัสดีนะคะพี่น้องแฟนๆชาวลพบุรีทุกท่านเลยนะคะที่วันนี้อยู่ในงานกระท้อนหวานนะคะเป็นงานของดีเมืองลพบุรี ครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่32แล้วเนาะนะคะที่ หน้าที่ว่าการอำเภอแห่งนี้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีโอ้โห นะคะตั้งแต่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเลยนะคะแล้วก็ในอำเภอเมืองลพบุรีนะคะตลอดจนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีนะคะ แล้วก็ท่านนายกเทศบาลเมืองลพบุรีนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลตะลุงด้วยแล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะคะขอบคุณพี่ชายที่น่ารักนะคะเฮียสามารถนะคะขอบคุณนะคะพี่สามารถมากๆเลยนะคะขอบคุณคุณสามารถศักดิ์สิริอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ พี่น้องแฟนๆชาวลพบุรีที่น่ารักของตั๊กแตน น่ารักที่สุดเลยรอนานไหมคะ นานเหรอหนูขึ้นจริงๆหนูกำหนดหนูขึ้นตาม4 ทุ่มตามคำสั่งของเฮียนะ แต่เมื่อกี้เนี่ยเหมือนเห็นเขาประกาศ2 รอบแล้วนะ หนูก็อยากขึ้นนะแต่ว่าเฮียเขาให้ขึ้น4 ทุ่มนี่ก็แอบขึ้นก่อน20 นาทีด้วย ไม่ว่ากันใช่ไหมคะ อะไรนะ อ๋อ เออเราก็ว่าอยู่ จริงๆฮะหนูไม่กล้าขัดคำสั่งผู้ว่าจ้างนะ ผู้ว่าจ้างเขาให้หนูขึ้น4 ทุ่มนะ จริงประกาศรอบแรกหนูก็นั่งรออยู่แล้วแหละ อ่ะฮะ โอ้ยขอบคุณนะคะ สายไหมน้ำมะพร้าวอีกอ่ะ โอ้นี่สายเปย์นะเนี่ยสายเปย์ ขนมปังก็มีเอ๊ะแต่ว่าวันนี้มางานกระท้อนไม่ใช่เหรอทำไมไม่มีกระท้อน มาแล้ว ขอบคุณมากนะคะ โอ้อะไรนะ สวนผู้ใหญ่ฉลวย กระท้อนเป็นกระท้อนอะไรคะ กระท้อนปุยฝ้ายจากสวนผู้ใหญ่ฉลวยนึกถึงกระท้อนปุยฝ้ายอยากกินเวลาไหน ผู้ใหญ่ฉลวย ลมก็จะแรงไปเนาะตรงนี้ โอ้โหใช้ได้เลยนะ ขอบคุณสำหรับของฝากทุกชิ้นนะฮะเดี๋ยวร่วงนะลูก ขอบคุณมากๆเลยนะคะโอ้ยังไม่หมดอีกนะคะฝั่งนี้ก็มา ขอบคุณมาก <laughs> ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมน้ำหนักหนูขึ้นทุกวันนะฮะ คงหนีไม่พ้นหรอกมั้งเบาหวานเบาวิวนะฮึ พ่อก็เป็นแม่ก็เป็นพี่ก็เป็นตายไปแล้วคนหนึ่ง ส่วนหนูเหลือคนเดียวยังไม่เป็น <laughs> ฮะเพราะว่ายังไม่ตรวจค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไม่เป็นไรเราต้องอิ่มอกอิ่มใจในการกินไว้ก่อนมีความสุขกับการกินก็ถือว่ามีความสุขใช่ไหมคะ อ๋อเราจะไปนั่งอมทุกข์อยู่ทำไมนะฮะอมลูกกระท้อนดีกว่า ขออนุญาต ฝากไว้ตรงนี้นิดนึงขออนุญาตซับเหือนิดนึงนะคะแฟนๆจ๋า โอเค หนูมาแล้ว ถามจริงข้างล่างร้อนไหมคะ <laughs> ข้างบนก็ร้อนแต่เวลาหนูร้อนหนูก็จะ ใส่พัดลมตรงกลางนิดนึง ไม่ว่ากันนะคะไม่มีใครยืนข้างหลังหรอก โอเควันนี้ไม่ได้มีมาฝากเฉพาะผลงานเพลงสนุกๆนะคะจริงๆตั้งใจให้แฟนๆได้รับความสุขกันอย่างเต็มที่เลยจากบทเพลงของตั๊กแตนวันนี้ขนมา1รถบรรทุกขอบคุณมากค่ะ อะไรนะคะ โอท็อปถนนใหญ่ แล้วถนนเล็กมีไหมคะ เอาเหรอโอท็อปถนนใหญ่ขอบคุณมากเลยนะคะก็คือเอามาขายในงานนี้เหมือนกันใช่ไหม โอ้โหขอให้ขายดิบขายดีเด้อ เราขายเปล่า เอาเป็นลูกค้า อวยพรแม่ค้าที่อยู่ในนี้ด้วยนะพ่อค้าแม่ค้าทุกคนขอให้ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะคะอุ้ยยังไม่หมด อันนี้อะไรคะคุณพี่ ฮะ พูดอีกทีสิ Interfocus จากอะไรนะ Interfocus มันคือ เอามีกระท้อนคริสไอซ์ ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง อ๋อ อ๋ออันนี้คือกระท้อนเหรอเนี่ย แล้วน้ำนี่คือน้ำกระท้อนเหรอ โอ้โห โอ้โห นี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากกระท้อนทั้งนั้นเลยขอบคุณมากเลยนะคะไอศครีมก็มีแล้วทำไมไม่เอามา กำลังร้อนเลยเนี่ย ฮะทางนี้อะไรคะ อะไรคะอุ้ย อันนี้มาเป็นกระเช้าอุ้ย ขอบคุณมากนะคะคุณพี่ขาดูสิกระเช้าน่ารักอ่ะ สวนกฤษดาวราพรกฤษดาวราพรจำหน่ายกระท้อนสดกระท้อนแปรรูปพันธุ์ปุยฝ้ายพื้นเมืองกำมะหยี่ปุยฝ้ายเกษตรอิลล่าวราพรกระท้อนหวานของดีเมืองลพบุรีกระท้อน GI สวนกฤษดาวราพรกฤษดาวราพร โฆษณาขนาดนี้น่าจะต้องมาอีกสักสองกระต้าแล้วล่ะ เมื่อกี้เราไม่ซื้อร้านนี้เหรอ เอาเหรอมีกระเช้าอยู่ร้านเดียว เห็นไหมผู้จัดการเขาไปเดินสำรวจมาแล้วนะขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆนะคะจ๋า สวัสดีค่ะ อะไรนะคะ
ขนมเปี๊ยะบ้านครูเบิร์ตครับ
ขนมเปี๊ยะบ้านครูเบิร์ตเปี๊ยะหนาไหมคะ
เปี๊ยะเปี๊ยะเปี๊ยะเลยครับ
ว้าย เปี๊ยะเปี๊ยะขอบคุณมากเลยนะคะอร่อยมากเลยเนี่ยตั๊กแตนจะไม่อวบอ้วนได้ยังไงนะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับของฝากนะคะกินแล้วผอมนะน่ารักที่สุดขอบคุณมากค่ะโอ้โห เนี่ยแฟนๆของตั๊กแตนน่ารักนะอุ๊ย ยังไม่หมด อ๋อเมื่อกี้ร้านเมื่อกี้เปล่า ตวงไอติมเขาเอามาให้เลยอะ แฟนๆค่ะปรบมือหน่อยค่ะ Milky Ice Milky Ice ชื่อภาษาอังกฤษเลยหวานเอ้ยทำยังไงมันจะอยู่ได้วะเนี่ยเฮ้ย อะ โอเค แฟนๆจ๋า เราไม่เจอกันนานไหมที่เนี่ย นานมากเลยเหรอ อ้าวพี่สามารถทำไมเพิ่งเอาหนูมาเนี่ยฮะ จ๋านานมากคิดถึงใช่ไหมโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าคิดถึงเดี๋ยวไปฟังผลงานเพลงเพราะๆจากตั๊กแตนกันบ้างดีกว่า